สวัสดีค่ะ วันนี้ดูชมบอนสีตู้เล็กกัน ดูว่าความคืบหน้าของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะในตู้นี้ละค่ะ ตู้นี้เมื่อก่อนยายใส่ บอนต้นใหญ่ แต่ตอนนี้ แดดเขาเอียงไปทางข้างหลังบ้าน แดดก็จะไม่ค่อยโดนเขาเท่าไรโดนแค่ประมาณครึ่งตู้ยายก็เลยต้องย้ายบอนต้นใหญ่ออกไปใส่อีกตู้หนึ่ง อันนี้ก็ แดดเข้าโดนแค่ครึ่งเดียวเนี่ยก็เหมาะสำหรับบอนต้นเล็กเนาะยายก็เลยเป็นที่อยู่ของบอนต้นเล็กยายไปเลย เงาะถอดรูปค่ะเงาะถอดรูปต้นนี้ยายผ่าชิ้นหัวค่ะเขาก็จะโตไม่พร้อมกันเนื่องจากว่าชิ้นหัวของเขาก็งอกไม่พร้อมกันค่ะเขาจะทยอยงอกขึ้นมาเรื่อยๆยายก็ทยอยเอาเขามาใส่กระถางใส่ตู้เรื่อยๆเหมือนกันนี่เป็นสีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์แผลงค่ะ ถ้าสีมหาโพธิ์ไม่แผลงเนี่ยเขาจะใบ ออกเขียวแล้วโตขึ้นมาเขาถึงจะกัด สีแดงตามใบ แต่อันนี้เขาแผลงแดงทั้งใบมาแต่น้อยเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็น ไม้กาบค่ะ ไม้กาบกัดสีสวยมากเลยดูนะคะ อันนี้เขาชื่อว่าแหลมทองค่ะไม้กาบต้นแรกของบ้านยาย แข้งก็กัดสีนะคะเนี่ยเนาะ ยายเลี้ยงเขามาตั้งแต่เป็นหน่อเล็กๆหน่อเดียวขึ้นมาจากดินนะคะเพื่อนๆเอฟเข้ามาแบบเป็นหน่อเล็กๆคนขายเขาบอกมาว่า เป็นแหลมทอง ส่วนอันนี้เป็นไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีนี่ก็ ยายมีอยู่2ต้น ลักษณะการกัดเขาก็จะคล้ายๆกันแต่ลักษณะของใบไม่ค่อยสีไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่อันนี้สีเขาจะออกเขียวอ่อนแล้วก็กัดแดงอมส้ม แต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวยายให้ชมเนาะ ส่วนอันนี้กัดสีสวยแล้วค่ะ ต้นนี้เป็นเทพนารี ที่ยายได้มา พร้อมกัน7ต้นแถมมาอีก1เป็น8เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยเขากัดสีออกมาอย่างนี้เลยเทพนารีกัดสีสวยมาก กระดูกและเส้น และสะดือ เป็นสีแดงค่ะ ส่วนนางกิรินีต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะเพื่อนๆนางกิรินี ตับนางสงกรานต์ประจำปี65ตอนได้มานั่นน่ะใบเป็นสีข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มาอยู่กับยายงอกขึ้นมาแล้วกัดสีสวยอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น เงินหลวงค่ะเริ่มกัดมาแล้วค่ะเนี่ย เริ่มใบใหญ่แล้วก็เริ่มกัดลายออกมาเป็นจุดเล็กๆแล้วค่ะ ส่วนข้างในนู่นเป็นพรหม ฤาษี กัด สีป้ายมาฮับครึ่งใบเลยนะคะเนี่ย พรหมฤาษีสวยมาก ต้นนี้อัมพรก็กัดสี ออกมาคู่กับลายจุดสีขาวสูงปลุดเลยนะคะเนี่ย เป็นฟุตได้แล้วค่ะ แล้วก็ดูชายชนต้นนี้นะคะ กัดสีสวยมากอันนี้คือใบใหม่ที่เขางอกออกมาค่ะ เนี่ยใบใหม่ที่งอกออกมา ป้ายฮาร์ปครึ่งใบเลยนะคะสีสวยป้ายดียิ่งงอกออกมาใบใหม่ยิ่งป้ายสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนข้างในโน้นเริ่มโตแล้วค่ะ พระโมคคัลลานะที่ยายเปลี่ยนกระถางให้เขาดูนะคะเพื่อนๆเขาโตมากแล้วค่ะ กัดสีสวยออกมาอย่างนี้เลย สวยมาก รุ่นพี่ค่ะพวกนี้คือรุ่นพี่ ที่ยายได้เข้ามาก่อนเนาะ เปลี่ยนกระถางให้เขาใบใหญ่แล้วก็กัดลายสีสวยออกมาอย่างนี้เลยค่ะ พระโมคคัลลานะ เป็นบอนตับ พุทธประวัติค่ะอันเนี้ย บอนเก่าโบราณหายากอีกเหมือนกัน แถวๆนี้จะเป็นบอนรุ่นพี่ เริ่มโตแล้วค่ะ ที่ยายเปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นกระถาง8 นิ้วเริ่มโตกันละ บอน rare item บอนที่หลุดป้ายอะค่ะเขาเรียกว่าบอนหลุดป้ายเนาะบอนสมัยใหม่นี่แหละ ยายจำเขาชื่อเขาไม่ได้เนาะแต่จะมี2ชนิดนี่แหละที่ยายเอฟมา ในนามของรุ่นด่างอะค่ะ แต่ยาย มีอยู่ต้นนี้ไอ้ต้นนี้ยายปัก ป้ายไว้เป็น เพชรเจ็ดสีค่ะต้นเนี้ย เขากัดลายกัดสีออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ใบนี้ใบแรกๆเริ่มกัดออกมาแค่นี้ แล้วก็ใบต่อมากัดออกมาอย่างนี้อันนี้คือใบสุดท้ายที่เขากัดออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เพชรเจ็ดสีค่ะอันนี้ยายติดไว้แสดงว่าอันนี้เป็นยอดมงกุฎค่ะ ต้นเนี้ย ได้มาในนาม ลุ้นด่างค่ะ ถึงเขาไม่ด่างก็สวยนะเพื่อนๆเนาะเนี่ยดูลายดูสีเขา แค่นี้ยายก็ชื่นใจแล้วค่ะไม่ด่างก็ไม่เป็นไรยายเอฟเข้ามาปลูกดูว่าไม้พวกนี้โตขึ้นมาเขาจะเป็นแบบไหนลักษณะของใบของสีเขาจะเป็นแบบไหนด่างหรือไม่ด่างนั่นค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่คือยายชอบหมดแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ไม่น่าจะตรงตามที่เอฟมาค่ะ เนี่ยเป็นไม้ ปั่นเนื้อเยื่อค่ะเนี่ยได้มาในนามของ หนุมานประสานกาย แต่ยายเอาไม่ใช่นะคะเนี่ยดูเม็ดออกมาเต็มเลย <laughs> <laughs> ไม่น่าจะตรงตาม ที่ได้มาเนาะ แล้วก็ ต้นข้างๆกันนี้เป็นเกาะเกร็ดค่ะ เมืองเกาะเกร็ดรุ่นด่างอีกเหมือนกันได้มา เอฟมาปลูกไว้ชมค่ะเพื่อนๆด่างหรือไม่ด่างได้ทั้งนั้นสำหรับยาย ต้นนี้ก็ เป็นไม้เก่าโบราณไม่ทราบชื่อ ได้มาต้นเล็กๆมาโตอยู่ก็ยายอีกเหมือนกันใบโตเท่าฝ่ามือแล้วค่ะเนี่ยเปลี่ยนกระถางให้โตใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะ รุ่นนี้เป็น ไม้ที่ยายเคยทำคลิปไปบ้างแล้วต้นนี้คือจอมทัพค่ะ จอมทัพของยายที่เอฟชิ้นหัวผ่ามาแล้วก็ให้ยายมา2ชิ้นโตอย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ได้มาไล่ๆกับชิ้นผ่าหัวของชายชนนะคะแต่เขาโตช้าแต่พอเขาได้โตหลุดเบบีขึ้นมาแล้วเขาจะโตเร็วค่ะเนี่ย สวยค่ะใบหน้าเขาเป็นเงาเลยอีกต้นนึงก็คือต้นนี้ค่ะ ยายได้มา2ชิ้นแล้วก็พอเขางอกขึ้นมา โตได้สัก 3-4 ใบยายก็เลยแยกเขาออกมาเป็น2กระถางเนาะเนี่ยต้นนี้โตกว่าแล้วค่ะต้นนี้ชิ้นใหญ่เขาแถมชิ้นเล็กมาด้วยกันในกระถางเขางอกหมดทั้งสองเลยค่ะ อันนี้เป็นไก่เศรษฐีอีกเจ้าหนึ่งที่ยายได้มาค่ะดูนะคะเนี่ยเขาต่างจาก ไก่เศรษฐีกระถางแรกอันนี้ใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็กัดลายสีชมพูออกส้มๆมาอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนต้นแรกนู่นน่ะ ต้นโน้นนะคะก็ไก่เศรษฐีเหมือนกันที่ใบขาวๆลายกัดลายสีชมพูนั่นนะคะ พื้นเขาส่วนมากจะเป็นสีเขียวอ่อนออกขาวๆแต่ต้นนี้นะคะ อย่างนี้เลย ได้มาในนามไก่เศรษฐีเหมือนกันต้นนี้เอฟ หน่อเดียวมา แล้วก็มามีอาการแบบว่าไม่โตอยู่พักนึง ยายก็ นำเขาออกมาล้างรากแล้วก็เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่โตค่ะโตออกมาอย่างนี้เลยอันนี้คือไก่เศรษฐีค่ะ ส่วนอันนี้เป็น บอน ได้มาในนามจังหวัดสงขลาค่ะเนี่ยเป็นบอนใบกลม เริ่มตั้งใบ สูงขึ้นมาละ ส่วนต้นนี้แดงใช่ <laughs> ก้านก็แดงใบก็แดง แล้วโอ้มีความด่างหน่อยนึงตรงนี้เขาจะป้ายให้ยายไหมเนี่ยยายเอฟมาในนาม นางรากสดค่ะต้นนี้ เอฟมาใบเล็กๆ3ใบ ข้างล่างเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็ใบนู้น แล้วก็ใบนี้3ใบนางรากสดพวกนี้มา โตอยู่ที่ยายดูนะคะยิ่งโตยิ่งแดงค่ะเนี่ย แล้วเขาจะป้ายให้ยายไหมเนาะ อันนี้คืออะไรด่างเขาใช่ไหม แต่ใบนี้เหมือนมีความด่างตรงนี้มาหน่อยนึงค่ะ ส่วนต้นนี้ได้มาในนามลูกไม้ที่คำพรค่ะ สีชมพูหวานใช่ต้นเนี้ย มีความด่างเลยนะคะเนี่ย เป็นลูกไม้ผสมเมล็ดของ แม่เขาชื่อที่คำพรค่ะ ต้นนี้
คลิปนี้อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายกัน คลิปนี้สวัสดีค่ะ